สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการอุโมงค์ใหม่แห่งเมืองอุบลราชธานีเพื่อแก้ปัญหาการจราจรและรองรับการขยายตัวของเมืองโดยใช้งบประมาณกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ โครงการก่อสร้างแยกต่างระดับคำน้ำแซบซึ่งเป็นทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งกับทางหลวงหมายเลขสองสองหกแยกคำน้ำแซบเพื่อแก้ปัญหาด้านการจราจรจากความหนาแน่นและปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนและเพื่อเพิ่มศักยภาพของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีในการรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวโดยที่ตั้งโครงการนะครับอยู่ที่แยกคำน้ำแซบพื้นที่โครงการในระยะ ห้าร้อย เมตรจากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการซึ่งครอบคลุมสองตำบลได้แก่ตำบลคำน้ำแซบและตำบลโนนผึ้งกำหนดรูปแบบทางแยกต่างระดับเป็นอุโมงค์ขนาดสองช่องจราจรต่อทิศทางบนทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งลอดทางหลวงหมายเลขสองสองหกนอกจากนี้ยังมีสะพานยกระดับสองช่องจราจรสวนเลนบนทางหลวงหมายเลขสองสองหกการออกแบบรูปแบบนี้เพื่อเน้นรองรับปริมาณการจราจรบนทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งเป็นหลักเพราะมีปริมาณการจราจรสูงที่สุดและทางหลวงหมายเลขสองสองหกซึ่งมีปริมาณการจราจรรองลงมาเป็นอันดับสองให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในทิศทางตรง ลักษณะโครงการเป็นการสัญจรทิศทางตรงบนทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งในแนวเมืองอุบลราชธานีตำบลแสนสุขออกแบบเป็นอุโมงค์ทางลอดขนาดสองช่องจราจรต่อทิศทางลอดทางหลวงหมายเลขสองสองหกขณะที่ทิศทางตรงบนทางหลวงหมายเลขสองสองหกในแนวอำเภอวารินชำราบไปยังจังหวัดศรีสะเกษออกแบบเป็นสะพานข้ามแยกสองช่องจราจรวิ่งสวนกันโดยมีเกาะกั้นกลางบริเวณทางแยกออกแบบให้มีช่องจราจรเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดทุกด้านการเลี้ยวขวาของแต่ละด้านถูกควบคุมด้วยไฟสัญญาณจราจรนะครับโดยจะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปใช้เวลาก่อสร้างประมาณสามปีและคาดว่าจะเปิดใช้งานได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยใช้งบประมาณกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทโดยโครงการดังกล่าวเป็นโครงการอุโมงค์ทางลอดแห่งที่สี่ของจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยให้การสัญจรของประชาชนในพื้นที่และผู้ใช้เส้นทางมีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางและการขนส่งสินค้าส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวรวมถึงสนับสนุนแผนงานโครงการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของประเทศไทยในอนาคตนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าหรือข่าวที่น่าสนใจอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ขอบคุณข่าวจากเพจ Thailand Update สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ